วัตสันประเทศไทยเดินหน้าธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย หก กลยุทธ์หลักคือ ขยายสาขาเพิ่ม ห้าสิบห้า แห่ง พัฒนาสินค้าตราวัตสัน เสริมบริการสุขภาพ ผสานช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ สร้างโปรแกรมสะสมคะแนน และมุ่งสู่ความยั่งยืนภายใต้แนวคิด Health is Beauty, Beauty is Health ตั้งเป้าสมาชิก สิบ ล้านคน
ค่ะ ก็สำหรับธุรกิจวัตสันในปีนี้นะคะ เราก็ยังคงมั่นใจว่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ากลยุทธ์หลักของเราในปีนี้ก็คือ Health is beauty, beauty is health นะเราจะมีการมุ่งเน้นในการทำ health acceleration แล้วก็ ทำให้เรามีการเติบโตเนี่ยในสินค้าที่เป็น health เนี่ยดีขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะสินค้า own brand ของวัตสันเอง เช่น เดวิต้าค่ะ ในปีนี้เองนะคะวัตสันก็จะมีการเปิดตัวสินค้า own brand ของเราอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ จะมีทั้งกลุ่ม skin care แล้วก็กลุ่ม health นะคะ โดยเฉพาะ health ในเรื่องของวิตามิน supplement ต่างๆนะคะ เรื่องของเดวิต้าซึ่งในปีที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับร้าน store ที่เปิดใหม่นะคะ ร้านนี้ที่เรามีการปรับปรุงแล้วก็ develop ให้เข้ากับความต้องการของลูกค้า เราจะมีทั้งโซนของ health ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น โซนของ skin care ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การเดิน ในร้านนะแล้วก็สัดส่วนของ beauty เนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นอาทิเช่นเราจะมี service ในการบริการลูกค้าต่างๆ เช่น การดูแลเรื่องของคิ้ว เรื่องของผมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองแวะชมดูนะคะที่ ร้านเมเจอร์รัชโยธินนะคะ ไปชมได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของ เฉพาะเจาะจงนิดนึงเพราะว่าเป็นการทำแบบ segmentation นะคะ ตรงนี้จะเหมาะกับลูกค้าที่มีความต้องการในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย อยู่ใกล้โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการวัตสันตลอดมา แล้วก็อยากฝากให้ลูกค้าเข้าไปติดตามดู แล้วจะมีสินค้าใหม่ๆ บริการใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็โดยเฉพาะสินค้าในหมวดของสุขภาพนะคะขอบคุณมากค่ะ